สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ครอบครัวที่อบอุ่นของกิฟฟารีนธุรกิจของคนไทยนะคะ แล้วก็เป็นธุรกิจที่เราพูดเสมอว่าเราตั้งใจจะสร้างธุรกิจที่ทำให้ทุกคนได้เป็นเจ้าของในสิ่งที่ตัวเองสร้าง และได้สร้างในสิ่งที่ตัวเองเป็นเจ้าของ ความยั่งยืนหรือ sustainability ที่เราคิดว่าเรามั่นใจมากๆสำหรับกิฟฟารีนเนี่ยมาจากการที่เรามีโรงงานของเราเองตั้งแต่เราเปิดบริษัทเลยนะคะ แล้วการที่เรามีโรงงานของเราเองเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยควบคุมทุกอย่างได้หมดเลย ตั้งแต่วัตถุดิบ วัตถุดิบก็มีที่มาที่หลากหลายนะคะ เรามีสินค้าที่ผลิตมาจากวัตถุดิบที่ดีที่สุดจากทุกมุมโลก และจากกลไกการตั้งราคาเนี่ยถ้าเราอยากให้คนไทยทั้งประเทศเนี่ยซื้อใช้แล้วซื้อซ้ำได้เนี่ยสินค้าต้องไม่แพง สมเหตุสมผลกับคุณภาพของเขา นี่คือที่มาที่ทำให้กิฟฟารีนเติบโตอย่างยั่งยืนตรงนี้ บริษัทแม่ของเราก็ไม่ได้ต้องการกำไรสูงมาก แต่เราคิดว่าส่วนแบ่งทางการตลาดที่เราอาจจะไม่ได้เสียในช่องทางอื่นเนี่ย เราก็จะเชิญทุกท่านเนี่ยมาร่วมเป็นเจ้าของบริษัทลูกนะคะคำพูดที่ติดปากแล้วเราพูดกันเสมอในกิฟฟารีนก็คือว่ากิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้จะเป็นเหมือนบริษัทแม่ และทุกท่านที่เข้ามาจะเป็นเสมือนเจ้าของบริษัทลูกนะคะ ที่ท่านไม่ต้องลงทุนหรือไม่ต้องเสี่ยงอะไรเลย บริษัทแม่จะ provide คือเตรียมทุกอย่างให้กับท่าน เตรียมสินค้าที่ดี เตรียมความรู้ที่เกี่ยวกับสินค้าให้กับท่าน และท่านก็ทำงานด้วยตัวท่านเอง ความสะดวกสบายคือสิ่งที่ทางกิฟฟารีนได้เตรียมให้กับท่าน เรารู้ว่าโลกทุกวันนี้มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการแข่งขันก็อยู่ที่นอกจากผลิตภัณฑ์ที่จะดีแล้วเนี่ยความเป็นต่อเรื่องความสะดวกสบายสำหรับตัวท่านเองด้วย ท่านไม่ต้องลงทุน ท่านไม่ต้องตุนสินค้า เรามีศูนย์ธุรกิจกว่า หนึ่งร้อยห้า แห่งทั่วประเทศไทยนะคะ มีบริการที่เป็น Delivery ของแต่ละสาขา มีบริการที่เป็น Delivery ส่งตรงจากส่วนกลางนะคะ มีการทำงานที่เรียกว่าเป็น Smart Business คือสามารถทำงานทั้งออนไลน์และออฟไลน์ได้ด้วย อยากให้ทุกท่านเริ่มต้นนะคะกับกิฟฟารีนด้วยความสุขก่อนนะคะ ความสุขจากการที่ท่านลองใช้สินค้าที่ตัวเองเป็นเจ้าของ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อมีความสุขจากการลองใช้สินค้าแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มต้นช่องทางใหม่ ซึ่งท่านเลือกได้หลายแบบนะคะ บางท่านอาจจะมีงานประจำที่ทำอยู่แล้ว บางท่านอาจจะคิดว่ามีเวลาว่างและอยากจะสร้างรายได้ที่สองกิฟฟารีนสามารถทำให้ทุกคนในประเทศไทยเนี่ยสามารถอยู่กับเราทำงานอย่างมีความสุข และสร้างความมั่นคงยั่งยืนได้เท่าที่ใจของท่านปรารถนานะคะ ตามหมอมานะคะ เดี๋ยวหมอจะพาไปเริ่มต้นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดของกิฟฟารีนก่อนค่ะ
การเริ่มต้นใช้ผลิตภัณฑ์ที่เราชอบด้วยตัวของเราเองนี่แหละครับ เพราะว่าถ้าเรามีความรู้สึกที่ดีจากการใช้สินค้า มีประสบการณ์ที่ดีจากการใช้สินค้า ธุรกิจของเราก็เริ่มต้นได้ดีครับ หลังจากนั้นก็เพิ่มการใช้ผลิตภัณฑ์ให้หลากหลายมากยิ่งขึ้น เพื่อการเติบโตทางธุรกิจของเรา และถ้าเราสามารถทำให้คนที่อยู่รอบๆตัวเรา สมัครเป็นสมาชิก และใช้สินค้าผ่านการแนะนำของเราได้ ธุรกิจของกิฟฟารีนก็เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ ท่านสามารถดำเนินธุรกิจของกิฟฟารีนได้ โดยการทำให้ทีมงานของท่านมีความเข้าใจเรื่องราวของธุรกิจ เข้าใจเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ เข้าใจเรื่องราวของแผนงานเพื่อผลประโยชน์ มีการลงมือทำงานเหมือนกันกับเรา เพียงเท่านี้ท่านก็จะมีเครือข่ายของนักธุรกิจเกิดขึ้นแล้วครับ